สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเดี๋ยวพี่นัทกำลังจะไปบ้านพระเอก เอาแตงโมนะคะเอา power bank นะคะไปให้พี่นกนะคะเมื่อคืนนี้ นะคะของบริษัทนะคะพี่นกไม่ได้ไปกีฬาสีเนาะพี่นัทก็เลย ขอเขานะคะมาให้ทีมงานทุกคนเลยนะคะดีเดย์ก็ได้พี่เพชรก็ได้นะคะ เอ่อพี่เบียร์ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะ อ่าพี่นัทก็เอามาให้พี่นกนะคะ ดูสิพระเอกอยู่บ้านไหม อ่าขับรถมาเนาะโอ้ร้อนเลยเนี่ย อ่าพี่เบียร์ก็กลับไปบ้านนะคะ พี่นัทก็วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าอาการตัวเองไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี คือ หอบนะหอบกินหนูเมื่อคืนนี้ เนื่องจากแป้งนะคะ ที่เป่าเล่นวิบากเนาะเมื่อคืนก็ไอทั้งคืนเลยเนาะ นะคะก็หาพระเอกสิ ฮัลโหล พ่อพี่นกล่ะ พี่นกไปไหน
พ่อแม่มันไปตัดละมันบ่หัวสูง
พาแม่ไปตัดละมันบ้านหัวสูง
เออ
โอ้โหไปไกลแท้ล่ะ
จะน่าจะจะน่าจะถ่ายคลิปอยู่ขึ้นเลย
บอ เลยไปถ่ายเลยไปถ่ายคลิปอยู่นู่นเลย โอ้ยบอชวนหนูเลยเนาะ ได้ไปด้วยคน
โอ้ไปไม่ได้ดอกเจ้าน่ะ
เหรอมันเป็นไรล่ะพ่อ
มันแม่มันไม่มีใครพาไป
โอ้ยไม่มีใครใช่มันไม่มีใครพาไปอ่านี่บากแตงโมของพ่อ อ่า อู้มะขามใหญ่มากพ่อทำอะไรเนี่ยมะขามเปรี้ยวใช่ไหม
เอาความเที่ยวไปเลย
เออมะขามเปรี้ยวอันนี้เก็บให้พี่นกเด้อ power bank เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ บริษัทเขาให้มาเมื่อคืนนี้หนูก็เก็บมา อ๋อพี่นกไปตั้งแต่เช้าแล้วบอกพ่อ
แต่เช้าเลย
เหรอ
สายมามันกลัวมันร้อน
ใช่ไปแต่เช้าเลย โอ้ที่หัวสูงก็มี ไร่มันอีก
มีเยอะแยะตัวสูงเลย
โอ้กี่ไร่อะพ่อ
โอ้มันเป็นร้อยไร่ไปเลยหรือเป็นพันไร่ไปเลยตัวสูงนะ
ป๊าด
แถวหลังภูแถวนั้นมีแต่สวนมันทั้งหมด
บอ
ข้างวัด
ไม่ไม่แล้วของพ่อนี่กี่ไร่
ข้างวัดจันเจ้าน่ะ
เหรอหลังพระอาจารย์แจ๋วน่ะแล้วของพ่อกี่ไร่
ไม่มีไปเอาของเขา
อ๋อไปช่วยเขา
ไปไปตัดเอา พันมันนะ
อ๋อไปตัดเอาพันธุ์มันโอเค ตกลงข้างหลังบ้านหนูนี่จะปลูกอะไร
ที่ไหน
หลังบ้านเนี่ยจะปลูกลงยางหรือจะลงมัน
ปลูก ลงยาง
ลงยางใช่ไหม
ลงยาง
โอ้แล้วพันมันพ่อจะไปปลูกอีกที่นึง
เทงหน้า
อ๋อเถียงนะ
เทงขึ้นไปอีกแล้วก็
อ๋อ
ลงห้วยบางทรายอีก
อ๋อลงห้วยบางทรายอีกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องได้ไปช่วยพ่อแน่ๆเลย เมื่อวานพี่นกเลยไม่ได้ไปเลยเนาะพ่อเนาะ
แบกมันขึ้นรถ
เออแบกมันขึ้นรถหนูก็เอ๊ะพี่นกไม่ไปสักทีว่านะหนูก็เลยเอานี่มาให้เนี่ยพ่อบักแตงโมหวานดิ กินนะ อันนี้ให้พี่นกเด้อ
เมื่อคืนนี้ เลิกกี่โมง เมื่อวานเนี่ย
โอ้ พ่อเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยเลิกเหรอ หนูแทบจะแย่เลยสามทุ่มเนี่ย สามทุ่มอ้าวแล้วยายเฒ่าเดินหาอะไรกันล่ะนั่นน่ะ ฮะ โอ้หาฟืนกัน
แม่แกว่าพูดอยู่เขาแข่งกลางคืนหมอกีฬาก็เสียงเพลงเสียงอะไรย่อย่ออยู่
โอ้ ใช่พ่อถึงสามทุ่มเลยอะ
บ่
ถึงสามทุ่มอะเพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะไงทำนู่นทำนี่ทำนั่น เยอะจัด ยาวเลยดีละ ก็หนูก็เล่นกับเขาพ่อเอ้ยหนูเพิ่งลุกขึ้นได้เนี่ยพ่อ ไปเล่น <laughs> พ่อขำพ่อดูสังขารตัวเองเลยพ่อเอ้ยปวดขาปวดแข้งกระดูกกระเดี่ยวแทบแทบหลุดออกจากตัวพ่อเอ้ย พ่อ ไปห้าวกับเขาพ่อเอ้ย เป็นภูมิแพ้เนี่ยพ่อไปเป่าฝุ่นเด้ฝุ่นเข้า ฝุ่นแป้งเข้าจมูกเด้ ทีนี้ก็ เอาละกลางคืนมาก็ไอสามรอบสี่รอบ จักแล้ว มะขามเปียกพ่อเนาะ
เรานกมันโอ้ยมันเอามันขึ้นรถเมื่อวานนี่ก็มันเมื่อย
ได้หลายหมื่นเลยเด้เดี๋ยวซื้อมอไซค์ตอนเนี้ยเก็บไว้ซื้อกระบะเลยปีหน้าพ่อเนาะ <laughs>
ว้าก็ทำครัวเด้
อ๋อจะทำครัว
ครัว หลังบ้าน
อ๋อเอาหลานมาแล้วบ่น่ะ
มาเลย
ไอตัวเล็ก
กลับ กลับวันนี้เนี่ย
ทำไมไม่ช่วยพี่นกทำช่อง อันนี้เก็บไว้ให้ลูกให้พี่นกด้วยเด้อเนี่ยเอา ไอพ่อเก็บไว้เด้อ อันนี้น่าจะแพงอยู่ โอ้ย <coughs> เหนื่อย
ทีแรกว่าพ่อเราจะไปแล้วเรา ไม่รู้ว่าเราจะให้บานกมันไป
อืม
พาแม่ไป
อืมทีแรกพ่อจะพาพี่นกพาไปดีแล้ว ไอขกๆแล้วก็เอา ให้เขาเอารถขนมาให้เนาะ
แล้วก็เอารถเหมารถเขาไปเอา
อืม
มา มาที่บ้านนี่แหละ
บ่
เขาตกลงปลูกพ้น
อืมโอ้ยถ้าหนูมีรถนะหนูจะช่วยพ่อละ
ตัวนี้มันพออยู่ตัวนี้นะแต่ว่าตัว
บางสายไม่พอ
บางทรายมัน กลัวมันไม่พอ
อืม
ต้องไปเสริมไปเอามาเสริมนะ
ต้องเสริมเอา <coughs> ยังไอแคกแคกแคกอยู่เลยพ่อ บ่ไหว โอ้ยพ่อคนเรานี่มันต้องเจียมตัวเนาะ
นะ
<laughs> ไปไม่ไหว โอเคพ่อได้อะไรกินยังตอนเที่ยง แม่จะกลับมากินข้าวบ่
ยังไม่ ยังไม่ได้อะไรกินเลย
เออเดี๋ยวหนูไปเอากับข้าวมาให้พ่อเพราะแม่ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
โอเคได้
ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน
เดี๋ยว
ถ้าได้เยอะก็มาตอนเที่ยงถ้าไม่เยอะก็
เฮ้ย อืม
ไปบ่ายไปแล้ว
แมนโอเคหนูกะว่าบ่ายๆเนาะเดี๋ยวหนูไปเอากับข้าวมาให้พ่อก่อนแล้วกัน
เอารถ
กี่โมงแล้ว
ไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นเลยเพราะว่าคนไปหลายเด้ เจ็ดแปดคน
โอ้ เบียร์ไม่อยู่แล้วพ่อ
กลับแล้วบอก
กลับไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอพี่นกอยู่เนี่ยแหละ ยายเฒ่าสวัสดีครับยายเฒ่าที่บ้านมีขี้งัวแห้งบ่
นี่
มีขี้งัวแห้งบ่
จะได้หลายหลาย
ขี้งัว
นั่นละเจ้าหลายหลายเท่าไหร่
อ๋อจะไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ที่บ้านเอาน้อยเดียว
เออเห็นว่าเอาหลายครับมันมีแห้งค่ะมันอันนั้นเอามาใหญ่เอาไปที่มันมีอะไรบ่นอนนะ
บ่
ใหญ่เอาไปที่เป็นทางนอกทางในมันเลยมันมีเดี๋ยวนี้ใช้ได้ยี่ห้อเห็นเจ้าจะเอาว่างกับปุ๋ยนี่
โอ้ได้ได้เดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยมาใส่เนาะ
เออ
เดี๋ยวถุงปุ๋ยมาใส่
ไปยังตักเถอะ
วันนี้ไม่ปล่อยงัวบ่
ไม่ได้ปล่อยจากมือแล้วเขาบอกไปส่งให้ยายยายเอาไปบ่แพ้ผูกไก่ถูกบ่อนบ่อนถูกเจ้าไปอันเทงบักเล็กนะ
บ่ โอ้ โอ้ไปไกลเพื่อป้านนู้นเลยบ่
ค่ะไปละ
แล้วยายเฒ่าเดินไปเนี่ยนะ
เนอะ
อันใจเท่าก็เขาบอกไปส่ง
โอ้ดิ
อัน หลานเคยค่อยนะไปส่งแล้วก็มามาแล้วก็ตอนแรกก็ไปเอา
โอ
เอาค่อยมาส่งก็คืออันน้องเพอค่อยไหลเอาคนเดียวหรือมัน
้ โอ้ โอ้ตาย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 
มันกินอิ่มแล้วมันก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังหนูจะไปไล่งัวด้วยเนาะ
อืม
พ่อ
ยายเราไปไหนได้
พ่อ พ่อพ่อพ่อขำอีกแล้วพ่อบอกว่ามึงจะหาทำแต่ละเรื่องเนี่ยเนาะ พ่อขำกิ้งเลยทำเอาเนาะจะทำแต่ละเรื่องเนี่ยเนาะมันเป็นไปได้ไหมพ่อมันได้พ่ออย่าขำโอ้ยมันได้พ่อพ่ออย่าหัวหนูพ่อพ่ออย่าหัวหนูโอ้ยพ่อเชื่อมั่นในตัวลูกสาวพ่อคนนี้บ้างเนี่ยพ่ออย่าขำเด้ เอ้ยมันต้องลองพ่อ มันมันคงแรงไม่เยอะเหมือนหมาแล้วงัวพ่อเนาะเนาะยายเฒ่าเนาะเราต้องจูงมันเนาะเราต้องจูงต้องไล่ยายเฒ่าหนูถามหน่อยมันต้องมีตัวตัวที่มันนำหัวหน้าฝูงใช่ไหมลูกมันถึงจะเดินตามเนาะ เออ
เอาแม่แก่ตัวตัวของยายตัวเดียวแล้ว
เออเดี๋ยวเราต้องร้องพ่อเราต้องร้องเราต้องมี
เราก็จูงตัวใหญ่ไปแล้วมันเดี๋ยวลูกมันเดินนำหลัง
อืม อืมโอเค
มาหาอันเห็นรถมาแล้ว
อืมเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะยายทำงานเด้อ
ยายยานแล้วเลย